大家好กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนคำง่ายๆนะคะ ก็คือคำว่า เต้าตี เต้าตี เเราฟังคำนี้เอ๊ะมันแปลว่าอะไรนะ มันใช้ยังไงนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว เต้าตีคำนี้เนี่ยก็คือใช้ในการ ซักถามข้อเท็จจริงนะคะ ภาษาไทยก็ประมาณว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่เนี่ยนะคะ เรามาดูตัวจริงกันดีกว่าค่ะ นี่เลย เต้าตี เต้าตีเต้าเตอเอาเต้าเตออีตีเต้าตีเต้าตีเป็น副词นะคะ副词ก็ทำหน้าที่อะไรก็ขยาย verb หรือ adjective นั่นเองคือกริยาหรือคำคุณศัพท์นะคะ ใช้ง่ายๆใช้ในการซักถามข้อเท็จจริงนะคะอ่ะเรามาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นนี่เลย你到底去不去你到底去不去ถามว่าอะไรคะ你นั่นหมายถึงคุณนะคะ หรือเธอนะ去นี่แปลว่าไปนะคะปู้คือไม่นะคะมัน去不去去不去ก็หมายถึงไปหรือไม่ไปนะคะอ่าใส่เต้าตีลงไปนะคะ ก็จะเป็นการถามว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณเนี่ยไปหรือไม่ไป ตกลงจะไปหรือไม่ไปกันแน่เนี่ยนะคะ ภาษาจีนพูดว่าอะไร你到底去不去你到底去不去โอเค ผ่านไปแล้วประโยคนึง งั้นลองนึกถึง verb ง่ายๆละกัน แล้วมาแต่งประโยคกันอย่างเช่น จะถามว่า ตกลงเราจะกินไหมเนี่ยนะคะ โอ้โหฉันอุตส่าห์ทำมาให้นะ เห็นเธอวางไว้ตั้งนานละ อ่ะ นึกซิ verb ตัวนี้คืออะไร กินคือ吃吃แปลว่ากิน อ่ะ มาแต่งประโยคกันก็เป็น你到底吃不吃你到底吃不吃อ่าตกลงแล้วคุณจะกินไหมเนี่ยนะคะ หรืออย่างในสถานการณ์เวลาเราไปช้อปปิ้งกับเพื่อนๆนะคะ แล้วแบบ เอ เห็นเธอเดินเลือกอยู่เนี่ยตั้งนานแล้วตกลงจะซื้อหรือเปล่าล่ะนะ เราจะได้ช่วยเลือก ก็ถามเขาว่า你到底买不买你到底买不买ก็หมายแปลว่าซื้องั้นตกลงคุณจะซื้อหรือเปล่าเนี่ยนะคะ แต่มีข้อที่ควรระวังนั่นก็คือนี่เลยนะคะประโยคเนี่ยนะคะจะใช้กับคำว่ามะไม่ได้นะคะ จะใช้กับคำว่ามะไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างประโยคนี้แหละ你到底去不去เราจะเปลี่ยนเป็น你到底去吗你到底去吗ผิดนะคะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องจำไว้เต้าตี่จะใช้กับมะไม่ได้นะคะ ถ้าใช้ก็คือเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าใช้ปูเข้ามาช่วยนะคะ แบบ去不去อ่า ดูไหมอ่าดูไม่ดู你到底看不看你到底去不去你到底吃不吃你到底买不买อะไรประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปวันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับผู้ที่แบบกำลังศึกษาภาษาจีนอยู่นะคะ อาจจะช่วยได้บ้างนะนะคะ ก็ยังไงเนี่ยเออพอเข้าใจแล้วก็ลองฝึกแต่งประโยคกันนะคะ แล้วก็ มาให้ป๊อปปี้ช่วยดูให้ก็ได้นะคะป๊อปปี้ยินดีช่วยเหลือนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามคลิป 再见。